พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า อย่าประมาทในการทำความดี ขอให้เราทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทต่อการทำความดี เพราะความดีมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด มีทางใดเวลาใดที่จะทำความดีได้ ก็จงทำทันที ให้ตรงตามหลักที่ว่า บุคคลจะทำกรรมอันดีงามนั้น พึงห้ามจิตจากบาปเสียโดยเร็ว เพราะถ้าช้าไว้ จิตก็จะตกไปสู่อำนาจบาปเสียก่อน ถ้าบุคคลจะทำความดี จงทำความดีนั้นให้บ่อยครั้ง จงทำความพอใจในความดีและบุญกุศลนั้นๆ เพราะการทำบุญทำความดี ย่อมนำสุขมาให้เสมอ โลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอน อย่าปล่อยให้ตนตกไปในความประมาทมัวเมา ในสิ่งที่ชั่ว ในสิ่งที่ไม่ดี จงห้ามจิตจากการคิดในทางต่ำ รีบยกตนขึ้นจากหล่มคือความชั่วเสียเถิด เราท่านทั้งหลาย ชีวิตและเวลาของเราล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ จงตั้งคำถามถามตัวของเราเองบ่อยๆเถิด